สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัล10แห่งนี้เป็นประจำนะครับในวันหยุดประจำสัปดาห์นั่นเองท่านผู้ชมครับในเมื่อเราพบกันเรามีสัญญาให้กันครับว่าผมจะนำเรื่องราวนะครับวิถีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีนะครับที่เราอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมมาฝากกับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้นะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ไปเรียนรู้พร้อมๆกับผมนะครับในช่วงของวิถีอัลกุรอานครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. صدق الله العظيم.
เมื่อครั้งที่แล้วถ้าหากว่าท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมรายการของเราในช่วงวิถีมุสลิมไทยคงทราบแล้วนะครับว่าน้ำตาลโตนดเป็นอย่างไรมาจากไหนมาจากธรรมชาติจริงๆครับแล้ววันนี้เมื่อเราได้รับรู้การทำขนมกันแล้วผมจะพาท่านผู้ชมไปล่องเรือครับรอบเกาะนั่นเองว่าที่นั่นมีบรรยากาศอย่างไรกันบ้างในช่วงของวิถีมุสลิมไทยครับ
บ้านคูน้ำรอบเป็นหมู่บ้านที่เป็นเกาะแห่งเดียวในอำเภอจะนะมีการล่องเรือรอบเกาะนะครับถ้าหากว่านักท่องเที่ยวนะครับลงเรือสิ่งแรกที่นักท่องเที่ยวจะประทับใจก็คือจะเห็น ความดั้งเดิมของบ้านคูน้ำรอบมีป่าจากมีต้นโกงกางมีต้นสะแหมที่เป็นอนุรักษ์ไม่มีที่ไหนครับมีที่คูน้ำรอบอย่างเดียว
บ้านคูน้ำรอบตำบลนาทับอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเป็นหมู่บ้านแห่งเดียวของอำเภอจะนะที่มีลักษณะเป็นเกาะล้อมรอบไปด้วยคลองนาทับ ซึ่งเป็นคลองน้ำกร่อยเป็นหมู่บ้านที่มีเกาะบนนาและมีป่าชายเลนป่าโกงกางล้อมรอบทำให้บ้านคูน้ำรอบนั้นมีทัศนียภาพที่งดงามประทับใจแก่ผู้คนที่มีโอกาสได้มาพบเห็นซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถลงเรือชมรอบเกาะใช้เวลาไม่นานนักสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติที่ร่มเย็น ชาวบ้านคูน้ำรอบเองมีความภาคภูมิใจในความเป็นพิเศษนี้อย่างยิ่งจึงได้กำหนดเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนคือเกาะบ้านคูน้ำรอบหมู่บ้านที่เป็นเกาะหนึ่งเดียวในอำเภอจะนะโดยมีทิศทางการพัฒนาเชิงนิเวศเพื่อให้คงสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติให้คงอยู่ภายใต้การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญในปัจจุบันมีการสร้างสะพานคอนกรีตเชื่อมต่อระหว่างแผ่นดินกับเกาะ ภายในบ้านคูน้ำรอบซึ่งเป็นชุมชนมุสลิมประกอบไปด้วยมัสยิดอาคารอเนกประสงค์และโรงเรียนฮาฟิซกุรอานเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ในเรื่องของศาสนาให้กับทุกๆคนในชุมชน
ผมนายรเชษฐ์เซนซะเป็นอิหมัมประจำมัสยิดบ้านคูนาทับบ้านคูน้ำรอบ บ้านคูน้ำรอบเป็นหมู่บ้านที่เป็นเกาะแห่งเดียวในอำเภอจะนะ บ้านคูน้ำรอบมีเนื้อที่ประมาณ400 กว่าไร่นะครับ แล้วก็ชาวบ้าน ทั้งหมด มีผู้นับถือศาสนาอิสลามทั้ง 100% 41 ครัวเรือน บ้านคูน้ำรอบนั้นก่อนที่จะชื่อเกาะนะครับเป็นหมู่บ้านที่ติดกับหมู่8หลังจากนั้นฤดูน้ำหลากนะครับชาวบ้านไม่อยากจะอ้อมในการไปทำสวนยางก็เลยทำเป็นร่องน้ำเล็กๆระหว่างป่าชายเลนพอฤดูน้ำหลาก ก็น้ำกัดเซาะมันก็ออกเป็นจากคูเล็กๆก็เป็นคู กว้างก็เลยชื่อว่าบ้านคูน้ำรอบ พี่น้องส่วนใหญ่ก็ประกอบอาชีพ ที่เกี่ยวกับประมงเช่นประมงชาวบ้านมีความรู้พื้นฐานภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยการ หากุ้งเคยที่มาทำกะปินะครับแต่มีอยู่บางฤดูนะครับเช่นฤดูนี้นะครับประจำเดือนมกราคมกุมภามีนา แล้วก็จะมีกะปิรสชาติดีรสอร่อยมันมี3น้ำน้ำเค็มน้ำกร่อยแล้วก็น้ำจืดน่าทานมากแล้วก็ทำการประมงขนาดเล็กเช่นออกอวน แล้วก็มีไซมีการเลี้ยงปลากระพง3น้ำ น้ำกร่อยน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มแล้วก็มีโยนะครับหรือว่าบามนะครับที่เราจะเห็นในบ้านคูน้ำรอบ ชาวบ้านก็จะมีการยกยอหรือยกบามตัวใหญ่ก็เก็บไว้แต่ตัวเล็กก็ปล่อยกลับลงไปในคลองเหมือนเดิมอนุรักษ์ในอีกด้านหนึ่งนะครับมีชาวบ้านที่ขึ้นตาลโตนดนะครับ เอาน้ำตาลโตนดจากต้นโตนดนั้นมาเคี่ยว มาปรุงมาแปรรูป เป็นน้ำผึ้งเหลวหรือว่าน้ำผึ้งหวานนะครับแล้วก็เอาน้ำผึ้งนั้นมาแปรรูปอีกที่หนึ่งทำเป็นขนมทองพับที่ขึ้นชื่อลือชา ในบ้านคูน้ำรอบ ถ้าใครได้ชิมนะครับขนมทองพับเนี่ยก็จะติดใจมีรสหวานนิดๆเนื่องจากเป็นขนมเกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วย แล้วก็อาชีพชาวบ้านคูน้ำรอบอีกอันหนึ่งก็ทำนานะครับแต่เดี๋ยวนี้การทำนาก็ คนก็ไม่ค่อยได้ทำนากันชาวบ้านก็เลยหันมา ที่จะทำงานเกี่ยวกับประมงขนาดเล็กแล้วก็มีสวนยางอีกฝั่งหนึ่งนะครับ บ้านคูน้ำรอบมีศูนย์รวมก็คือมัสยิด มีโรงเรียนตาดีกาเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับเด็กในเยาวชนวันเสาร์วันอาทิตย์ แล้วก็มีอาคารอเนกประสงค์เพื่อรับรองนักท่องเที่ยวที่จะค้างคืนนะครับตอนนี้เรากำลังดำเนินการอยู่นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะแนะนำบ้านคูน้ำรอบนั้นก็เป็นท่องเที่ยวนวัตวิถีนะครับก็คือให้ชาวบ้านมาชมเช่นการเคี่ยวน้ำตาลโตนดแล้วก็มีให้เด็กนักเรียนมาดูศูนย์เรียนรู้เด็กจะรู้กระบวนการเปลี่ยนจากน้ำตาลมาเป็นน้ำผึ้งจากน้ำผึ้งมาเป็นน้ำผึ้งแว่นแล้วก็ไปประกอบอาหารนะครับมันก็จะปลอดจากการที่จะได้น้ำตาลอย่างอื่นอันนี้เป็นน้ำตาลมาจากธรรมชาตินะครับแล้วก็มีกระบวนการ ในด้านที่จะให้พยายามให้ชาวบ้านนั้นได้แบ่งอาชีพเช่นมีกลุ่มที่ถนัดทางเรือก็มีเรือคนที่จะเวลาท่องเที่ยวมาก็จะแบ่งกลุ่มสตรีก็ทำขนม อีกกลุ่มหนึ่งก็น้ำตาลโตนดก็แปรรูปเพื่อจะให้ ที่จะให้สื่อสารให้พี่น้องได้รู้ว่าบ้านคูน้ำรอบนั้นเป็นหมู่บ้านที่น่าท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับ บ้านคูน้ำรอบก็นอกจากที่จะมีขนมทองพับแล้วก็ยังมีการล่องเรือนะครับการล่องเรือพี่น้องที่จะมาเที่ยวบ้านคูน้ำรอบนั้น มีการล่องเรือรอบเกาะนะครับระยะทางนะครับในการล่องเรือรอบเกาะนั้นก็ประมาณสัก45 นาที ถ้าหากว่าเราไม่ไปที่อื่นมันมีหลายที่ที่ต่อเชื่อมกับคลองจะโหนงถ้าหากว่านักท่องเที่ยวนะครับลงเรือสิ่งแรกที่นักท่องเที่ยวจะประทับใจก็คือจะเห็น ความดั้งเดิมของบ้านคูน้ำรอบมีป่าจากมีต้นโกงกางมีต้นแสมที่เป็นอนุรักษ์เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นก็เป็นเขตป่าชายเลนที่จะอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำไว้ทุกชนิดเพราะสัตว์น้ำจะ ไปวางไข่ที่ตรงนั้นแล้วก็เหมือนกับเราอนุรักษ์ สัตว์น้ำทางอ้อมอีกทีหนึ่ง ก็เรียนเชิญนะครับพี่น้องประชาชนนะครับอยากมาเที่ยวบ้านคูน้ำรอบนะครับเห็นวิถีชีวิต ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในอำเภอจะนะแล้วก็เป็นเกาะนะครับมีสะพานเชื่อมมีสะพานเลนเดียวไม่มีที่ไหนครับมีที่คูน้ำรอบอย่างเดียวเพราะว่าได้สะพานมาเลนเดียวยังอีกเลนหนึ่งยังไม่ได้ แล้วก็มีสะพานเก่าที่ชำรุดสะพานไม้นะครับยังเห็นร่องรอยอยู่กำลังจะคิดจะฟื้นฟูเป็นให้ครบ100 ปีจะเป็นสะพาน100 ปีนะฮะแล้วก็เชิญชวนพี่น้องมาร่องเรือมาเที่ยวบ้านคูน้ำรอบได้ชมได้ชิมนะครับอาหารของกลุ่มสตรีก็คือทองพับแล้วก็ได้ชิมน้ำตาลโตนดนี่หวานมากเพราะเป็นต้นตาลโตนดที่งอกอยู่ในเกาะแล้วรอบเกาะเป็นน้ำเค็ม รสชาติมันก็จะหวานแตกต่างจากที่อื่นนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาเที่ยวบ้านคูน้ำรอบนะครับ
ท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกับช่วงวิถีสนทนานะครับในรายการวิถีธรรมวิถีไทยซึ่งเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันหยุดแบบนี้เป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ครับช่วงนี้เราจะเป็นช่วงการพูดคุยสนทนาเพื่อให้เกิดประโยชน์กับสังคมท่านผู้ชมจะได้รับรู้เรื่องราวของวิชาการหรือแม้แต่เรื่องราวของความเคลื่อนไหวของสังคมนั่นเอง ท่านผู้ชมครับแน่นอนล่ะครับเราคิดว่าพี่น้องมุสลิมจะมีอยู่หนาแน่นในจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ในขณะเดียวกันก็มีอยู่กระจัดกระจายไปในทั่วทุกที่ของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดเชียงใหม่ครับจังหวัดเชียงใหม่มีพี่น้องมุสลิมที่รวมตัวกันนะครับที่มีมุสลิมะรวมตัวกันตั้งเป็นสมาคม สภาสตรีมุสลิมเชียงใหม่ครับซึ่งน่าสนใจมากเลยทีเดียวที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีแนวทางในการปฏิบัติโครงการอะไรบ้างที่ผ่านมา วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านนายกสมาคมสภาสตรีมุสลิมเชียงใหม่ครับที่จะร่วมพูดคุยกับเราผ่านทางระบบออนไลน์ตอนนี้ท่านอยู่ในระบบออนไลน์กับผมแล้วนะครับท่านรัตนาพรมหมัดครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับท่านนายกนะครับที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยในรายการวันนี้นะครับผมเกริ่นนำไปเมื่อสักครู่เกี่ยวกับการรวมตัวนะครับของพี่น้อง
ค่ะ
มุสลิมะในจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวเราคงคุยกันในรายละเอียดก่อนอื่นเนี่ยนะฮะอยากให้ท่านนายกได้แนะนำตัวซะก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรมีประวัติอย่างไรเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนชมรายการจะได้รับทราบไปพร้อมๆกันครับ
ค่ะก่อนอื่นขอชุกรในพระเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะที่ดิฉันได้มาพูดคุยกับท่านผู้ชมในรายการในวันนี้ทางรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะคะดิฉันทยะรัตนาภรณ์มหมัด นายกสมาคมสภาสตรีมุสลิมเชียงใหม่ อดีตอาจารย์สอนคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยพายัพ เคยดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดเชียงใหม่3สมัยก็10กว่าปีนะคะแล้วก็เคยดำรงตำแหน่งผู้ไกล่เกลี่ยประจำศาลอุทธรณ์ภาค 5 ศาล จังหวัดเชียงใหม่ศาลแขวงผู้ไกล่เกลี่ยอำเภอเมืองและที่สำนักอนุญาโตตุลาการ ดิฉันได้รับคัดเลือกให้เป็นแม่ดีเด่นแห่งชาติในปี 2558 เข้ารับพระราชทานเข็มจากพระองค์โสมสวรีนะคะ ก็เป็นมุสลิมะคนแรกคนเดียวของภาคเหนือนะคะอัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ
ครับอัลฮัมดุลิลละครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคงมีความรู้สึกเหมือนกับผมใช่ไหมครับว่าพี่น้องมุสลิมะของเราที่มีความสามารถนะครับและก็ได้รับการยอมรับจากสังคมนะครับท่านก็มาทำงานให้ประโยชน์กับสังคมพี่น้องมุสลิมด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับคราวนี้เรามาดูนะครับว่าการรวมตัวกันนะฮะของพี่น้องมุสลิมะเนี่ยจนเกิดมาเป็นสมาคมเนี่ยอยากให้ท่านได้พูดถึงที่มาสักหน่อยครับว่ามีที่มาอย่างไรนะครับที่รวมตัวกันเป็น สมาคมสภาสตรีมุสลิมเชียงใหม่นะครับ
ค่ะเราเริ่มงานตั้งแต่ปี 2530 นะคะจัดตั้งเป็นจุดเล็กๆนะคะเรียกว่าชมรมสตรีมุสลิมเชียงใหม่ เราเกิดจากการรวมตัวของมุสลิมะที่มีอุดมการณ์เดียวกันตั้งใจทำงานสบีลิลละห์งานใดดีเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเราก็ พูดคุยประชุมกันแล้วก็ลงมือทำเลยนะคะเพราะว่าเรามั่นใจว่าความสำเร็จนั้นอยู่ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูตะอาลานะคะอัลฮัมดุลิลละห์ค่ะก็ผ่านมาอย่างราบรื่นหลายกิจกรรมนะคะ ต่อมา ก็เปลี่ยนรูปแบบการทำงานให้เป็นระบบขึ้นมีขั้นตอนมีการจดทะเบียนโดยใช้ชื่อว่าสมาคมสภาสตรีมุสลิมเชียงใหม่ในปี 2559 ค่ะ
ครับผมฮะท่านผู้ชมฮะเราจะเห็นว่า มีการรวมตัวจากระดับพื้นฐานก็คืออาจจะเป็นชมรมเล็กๆก่อนนะครับแต่ที่เกิดขึ้นเพราะว่ามีเจตนาเดียวกันมีวัตถุประสงค์เดียวกันนะครับในการที่จะทำงานเพื่อสังคมจนก้าวมาเป็นสมาคมและก็จดทะเบียนเป็นสมาคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับจากที่ผ่านมาเราได้ทราบแล้วมีการรวมตัวกันอย่างไรและคราวนี้ท่านครับ ที่ผ่านมาสภาสตรีนะครับได้มีวัตถุประสงค์นะครับในการช่วยเหลือสังคมอย่างไรบ้างครับแล้วก็มีการ ร่วมสนับสนุนกับกิจกรรมทางสังคมอย่างไรครับ
ค่ะการทำงานของสมาคมสภาสตรีมุสลิมเชียงใหม่วัตถุประสงค์ของเราเราจะเริ่มเน้นจากรุกลอิสลามเป็นหลักนะคะและนอกจากนี้เราก็ยังจะส่งเสริมความสัมพันธ์ในสังคมจัดกิจกรรมพัฒนาส่งเสริมอาชีพร่วมมือหน่วยงานของรัฐในกิจกรรมต่างๆนะคะมีมากมายในวันนี้ดิฉันจะขออนุญาตยกตัวอย่างสัก 2-3 กิจกรรมนะคะ อย่างแรกเราให้ความสำคัญเรื่องการศึกษาจริยธรรมเราเปิดสอนทบทวนอัลกุรอานให้ผู้ใหญ่นะคะมุอัลลัฟเด็กเยาวชนคนทั่วไปนะเราเริ่มสอนตั้งแต่การสะกดให้อ่านได้ให้เข้าใจ หลักการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องในวิถีอิสลาม เราเปิดสอนในวันจันทร์อังคารพุธ1 ชั่วโมงหลังละหมาดมักริบสอนโดยอาจารย์ที่เชี่ยวชาญนะคะจากมหาวิทยาลัยมาดีนะห์ เดี๋ยวนี้ เราเพิ่มเติมโดยเปิดสอนออนไลน์ลูกศิษย์ลูกหามากมายนะคะอยู่ถึง เบตงยะลาอยู่อเมริกาก็สามารถเรียนได้ค่ะอัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ นอกจากนี้เราก็เน้นลดช่องว่างในสังคมโดยจัดมอบเงินซะกาตให้บุคคลมีสิทธิ์รับรวมถึงเด็กกำพร้าครูสอนศาสนาในจังหวัดเชียงใหม่จะจัดอาทิตย์สุดท้ายก่อนรอมฎอนนะคะในปีนี้เราก็เพิ่งจะจัดไปแล้วนะคะจัดเป็นครั้งที่14ค่ะก็ช่วยผู้คนได้มากมายพอสมควรนะคะคนเราคนที่ขัดสนนะคะเมื่ออุดอิ่มท้องก็มีเวลาที่จะ ปฏิบัติศาสนกิจหาเลี้ยงชีพนะคะไม่เป็นปัญหาให้กับสังคม นอกจากนี้เรายังมีการจัดส่งเสริมอาชีพส่งเสริมคนในชุมชนทั้งมุสลิมและต่างศาสนิกสอนงานตัดเย็บเสื้อผ้าสตรีจัดสอนทำดอกไม้สอนทำอาหารนะคะโรตีมัตตบะกะหรี่ปั๊บปาท่องโก๋ซาลาเปาทุกอย่างนะคะที่สามารถเป็นอาชีพได้เราสอนฟรีนะคะทุกศาสนิกให้ความสนใจมาเรียนกันนะคะแล้วก็บางท่านก็นำไปต่อยอดเป็นอาชีพได้นะคะอัลฮัมดุลิลละห์
ครับ ครับผมอัลฮัมดุลิลละครับนะท่านพูดมาอย่างนี้เริ่มหิวเลยละครับ <laughs> นะโรตีมัตตบะซาลาเปานะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่า แนวคิดน่าสนใจนะครับเพราะว่าท่านเริ่มจากการที่จะจัดหาครูสอนอัลกุรอานท่านผู้ชมครับในเรื่องราวของอิสลามเนี่ยเรื่องอัลกุรอานนี่ถือว่าเป็นหัวใจเวลาเด็กน้องๆเยาวชนคนทุกคนของพี่น้องมุสลิมเราเขาจะต้องเรียนรู้อัลกุรอานจะต้องอ่านให้ถูกเพราะเขาจะต้องละหมาดเขาต้องปฏิบัติศาสนกิจ ในเรื่องซะกาตนะครับก็เป็นความสำคัญเช่นเดียวกันที่ท่านมีการรวมตัวกันเพื่อที่จะมอบให้กับผู้ที่เดือดร้อนผู้ยากไร้ที่อยู่ในเงื่อนไขของผู้รับซะกาตนะครับแล้วก็จัดเป็นครั้งที่14แล้วนะฮะจนสุดท้ายในเรื่องอาชีพอย่างที่ท่านได้พูดถึงเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการต่อยอดนะฮะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ประกอบสัมมาอาชีพอะไรพอได้เรียนรู้แล้วสามารถที่จะนำไปประกอบอาชีพได้ก็ต่อเนื่องถ้าหากว่าก็มีเงินซะกาตก็สามารถที่จะไปลงทุนนะฮะต่อยอดได้ตรงนี้เช่นเดียวกันก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแต่ในขณะเดียวกันครับท่านนายกครับเราอยู่ร่วมกันเนี่ยคงไม่ใช่พี่น้องมุสลิมอย่างเดียวเราอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมมีความหลากหลายตรงนี้กับชุมชนเป็นยังไงครับกับพหุวัฒนธรรมครับ
ในเรื่องสังคมพหุ วัฒนธรรมทางสภาสตรีเราให้ความสำคัญเรื่องการอยู่ในรวมกันในสังคมมาโดยตลอดนะคะเชียงใหม่นั้นเป็นเมืองเล็กๆที่งดงามนะคะผู้คนนับถือศาสนาพุทธเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ ด้วยคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูแล้วก็มีชนเผ่า
ครับ
แต่เราก็อยู่ร่วมกันมาอย่างมีความสุขมาโดยตลอดนะคะ แต่ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมามีสถานการณ์โควิดนะคะ
อืม
ทางสภาสตรีมุสลิมเราก็ไปร่วมกับองค์กรอื่นนะคะแล้วก็จัดเองด้วยนะคะร่วมบรรเทาทุกข์แล้วก็แจกข้าวสารอาหารแห้งนะคะแจกทุกศาสนิกนะคะใครที่ยากได้รับความเดือดร้อนก็มารับทุกศาสนานะคะแถวยาวเหยียดค่ะนอกจากนี้เราก็ยังจัดไปบรรยายในสถาบันศึกษาโรงเรียนมหาวิทยาลัยเรื่องการป้องกันการกระทำความผิดในเด็กเยาวชนการแก้ไขปัญหายาเสพติด เราถือว่าลูกหลานของชาวเชียงใหม่คือลูกหลานของ เรา ทุกคนต้องปลอดภัย แล้วก็มีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะนักศึกษานานาชาตินะคะก็มาขอรับฟังเป็นภาษาอังกฤษค่ะ request ออกหัวข้อมาเลยว่าข้ออิสลามนะคะเราก็จัดให้บรรยายเป็นภาษาอังกฤษอัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าการทำงานเรื่องศาสนาเรื่องสังคมนี้ไม่ได้จำกัดนะครับว่าจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ศาสนาอย่างเดียวหรือไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นแต่สมาคมสภาสตรีมุสลิมเชียงใหม่ก็ทำให้เราปรากฏเห็นแล้วนะครับในการเชื่อมโยงนะฮะคนที่ไม่ใช่มุสลิมด้วยกันความเชื่อมโยงสร้างความเข้าใจอันนี้ถือว่าเป็น หัวใจนะฮะในการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมนั่นเองนะครับอันนี้คือภายในนะครับนี่ในส่วนความเชื่อมโยงกับทางต่างประเทศเป็นยังไงบ้างครับสมาคมเรามีบทบาทอย่างไรบ้างครับที่ผ่านมา
อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะก็ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนถวายการต้อนรับพระราชอาคันตุกะจากประเทศมาเลเซียบรูไนผู้นำอินโดนีเซียและให้การต้อนรับคณะ OIC องค์กรมุสลิมโลกมีท่านประธาน
ครับผม
OIC นะคะ มาในวันที่ 2 มีนาคม 2561 นะคะท่านก็นำคณะทูตานุทูต 14 ประเทศมาเยือนจังหวัดเชียงใหม่ทางสภาสตรีมุสลิมเชียงใหม่เราก็ให้การต้อนรับแล้วก็ประสานองค์กรต่างๆในองค์กรมุสลิมด้วยนะคะในภาคเหนือมาละหมาดวันศุกร์ร่วมกันแล้วก็เข้าประชุมปรึกษาหารือกันค่ะผ่านไปด้วยดีอัลฮัมดุลิลลาห์ค่ะ
ครับอัลฮัมดุลิลละครับแน่นอนละครับท่านเป็นนายกสมาคมมานะครับแล้วก็ในสมัยนี้เนี่ย ท่านคิดว่าหรือในรอบปีนี้นะครับท่านมีการวางแผน งานอย่างไรในอนาคตครับในการดำเนินการต่อไปนะฮะในช่วงนี้
ค่ะ ที่ตั้งใจไว้นะคะก็อยากจะให้โครงการที่ทำอยู่ ได้ทำอย่างต่อเนื่องและดียิ่งขึ้นนะคะอินชาอัลลอฮ์ ส่วนที่อยากจะทำเพิ่มก็อยากจะรวบรวมเงินให้กับคนที่ด้อยโอกาสนะคะได้ไปทำพิธีฮัจญ์อินชาอัลลอฮ์ค่ะ
ครับ
แล้วก็อยากจะส่งเสริมกิจกรรมฮาลาลทั้งอาหารและโรงแรมของภาคเหนือค่ะ
ครับผมฮะก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วตอนนี้พอพูดถึงเชียงใหม่หลายคนคิดว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวภูเก็ตเชียงใหม่อันนี้เรากำลังคุยกับคนเชียงใหม่อยู่นะเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านเนี่ยได้เชิญชวนนะฮะท่านผู้ชมนะครับได้มาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเชิญนะ
แม่และเจ้ากำลังพูดคุยกับคนเชียงใหม่ <laughs> พูดกับ
<laughs> ครับ
เชียงใหม่เป็นเมืองวัฒนธรรมนะคะที่สงบสวยงดงามด้วยธรรมชาติผู้คนใจดีนะคะมีรอยยิ้มไม่ว่าจะมากี่ครั้ง
อืม
เชียงใหม่ก็มีมนต์เสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์นะคะช่วงนี้อากาศเย็นสบาย Green Season นะคะสถานที่ท่องเที่ยวมากมายดอกไม้สวยสะพรั่งไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวมุสลิมนะคะช่วงนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะมีอาหารฮาลาล
อืม อัลฮัมดุลิลลาห์
เด็ดนะคะเด็ดเด็ดเปิดใหม่มากมายแล้วก็มีโรงแรมฮาลาลเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นมุสลิมหรือไม่ก็ตามนะครับเชียงใหม่ผมเชื่อว่า เป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในความคิดของท่านใช่ไหมครับและแม้แต่ความคิดผมเองเหมือนกันถ้าหากว่ามีโอกาสก็อยากจะไปเที่ยวสัมผัสนะฮะเอาละครับในช่วงท้ายเนี่ยท่านทำงานสังคมมามากย่อมมองเห็นมิติของสังคมนะในมุมต่างๆอยากให้ท่านฝากความห่วงใยกับสังคมในปัจจุบันนะครับ
อยากจะให้ทุกสังคมอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขมีชีวิตที่ดีปราศจากยาเสพติด ช่วยกันลดมลพิษ ประเทศไทยเรานั้นเป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวนักลงทุนช่วยกันพัฒนาเมืองพัฒนาสังคมและ เป็นบ้านที่ดีกันนะคะ
ครับผมฮะท่านผู้ชมครับนั่นก็เป็นอีกหน่วยหนึ่งนะครับของสังคมที่มีการรวมตัวกันเพื่อทำประโยชน์ให้กับสังคมนะครับในทุกมิตินะตามความสามารถของแต่ละองค์กรนั่นก็คือ
ค่ะ
สมาคมสภาสตรีมุสลิมเชียงใหม่นะครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะฮะเป็นอย่างสูงจากท่านนายกนะครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านนายกสมาคมสภาสตรีมุสลิมเชียงใหม่นะครับคุณรัตนพรมหมัดเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
ครับท่านผู้ชมครับในช่วงวิถีสนทนาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ ท่านผู้ชมครับจะเห็นว่าจากการสนทนาทำให้เราทราบว่ากิจกรรมของสมาคมสภาสตรีมุสลิมเชียงใหม่นั้นมีมากมายเลยทีเดียวนะครับและก็ช่วยเหลือกันผลักดันสังคมและการเรียนรู้ร่วมกันในสังคมผู้วัฒนธรรมเช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมครับอีกไม่กี่วันแล้วนะครับจะถึงวันอีดินอัฎฮานะครับซึ่งมีความสำคัญกับพี่น้องมุสลิมทั่วโลกครับสำหรับผู้ที่เดินทางไปทำฮัจญ์และสำหรับผู้ที่อยู่ในประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆที่ไม่ได้เดินทางไปทำฮัจญ์ก็ตาม ในวันอีดินอัฎฮาปีนี้นะครับทางผมทีมงานรายการวิถีธรรม วิถีไทยนะครับขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ท่านทั้งหลายนั้นได้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์และอยู่ในอิหม่านที่มั่นคงครับนี่คือทั้งหมดของรายการวิถีธรรม วิถีไทยวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนตั้งลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ชมรมผู้นำชุมชนมุสลิมรักษาความมั่นคงภายในเปิดอบรมหลักสูตร พูดให้มีพลังดังใจปรารถนาในวันที่ 10-12 สิงหาคม 2567 ณ โรงแรมรีเจนต์รามคำแหง 22 โดยวิทยากรจากสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะท่านที่สนใจต้องการพัฒนาและสร้างความมั่นใจให้กับตนเองสามารถตรวจสอบรายละเอียดและสแกนใบสมัครเพื่อเข้ารับการอบรมได้ตาม QR Code ที่ปรากฏอยู่ ถ้าท่านพร้อมเราจะก้าวไปด้วยกันกับชรมน.คนเราถ้าหากว่าคิดจะทำสิ่งใดตามใจตัวเองแล้วแต่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนาแล้วเราได้ห้ามจิตใจของเราไม่ให้ปฏิบัติสิ่งนั้นถือว่าเป็นความยำเกรงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงถ้าท่านละทิ้งสิ่งหนึ่งเพื่อยำเกรงต่ออัลลอฮ์แน่นอนยิ่งพระองค์อัลลอฮ์จักทรงทดแทนสิ่งซึ่งดีมากกว่าให้แก่ท่านบันทึกโดยอามัด